สวัสดีครับผมฟิลนะครับผมวันนี้อยู่ที่คอนโดลุมพินีวิลล์สุขุมวิท เจ็ดสิบหก นะครับเป็นโครงการเฟสหนึ่งนะครับผมเป็นห้องขนาดประมาณ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับอยู่ชั้น สี่ นะครับผมดูห้องเลยนะฮะ จากทางเข้านะครับผมทางด้านซ้ายมือจะเป็นโซนนั่งเล่นนะครับผมมีโซฟาหนึ่งตัวมีโต๊ะกลางนะครับแล้วมีโต๊ะหนึ่งตัวด้วยนะครับหน้าตรงข้าม ก็จะเป็นทีวีพร้อมชั้นวางทีวีนะครับแล้วก็มีพัดลมให้หนึ่งตัวนะครับผมตรงเข้ามาก็จะเป็นโซนห้องนอนนะครับมีประตูกระจกกั้นพร้อมนะครับผมแล้วก็มีแอร์ด้านในหนึ่งตัวนะครับผม ที่นอนมีแถมพร้อมชุดผ้าปูเลยนะครับมีของตกแต่งโคมไฟนะครับมีกระจกให้นะครับผม ต่อไปเป็นโซนครัวนะครับผม นี่ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะครับหนึ่งชุด แล้วก็จะเป็นโซนครัวนะครับมีไมโครเวฟ นะครับผมตู้เย็นหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เป็นห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำ นี่นะครับ แล้วด้านในมีม่านกั้นอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมนะครับ แล้วก็เป็นระเบียงนะครับผม นี่นะครับผมมีราวตากผ้าให้ด้วยนะครับ โอเคครับ มีเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชมและแจ้งมาที่ ไลน์ แอท Propso สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมาย วันและเวลา เพื่อทำการ Live Tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ Live Tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าสนใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่า หรือซื้อได้ทันทีค่ะ ช่องทางการติดต่อ Propso โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอท Propso Facebook แอท Propso